ครับผม สวัสดีนะครับพี่น้องนะครับชาว YouTube นะครับทุกท่านทุกคนนะครับ อยู่กับผมนะครับพิพัฒน์สายสิงห์นะครับ มื้อนี้นะครับ จะ มาแนะนำนะครับวิธีการเปลี่ยน น้ำมันปั๊มโซล่านะครับของรถไถฟอร์ดนะครับ ก็เริ่มกันเลยนะครับ ก็ขั้นตอนแรกนะครับก็ ไขน็อตตัวนี้นะครับ เป็นเบอร์ยี่สิบสี่นะครับนี่ มี น็อตเบอร์ยี่สิบสี่ตัวเดียวนะครับ อยู่ตรงปั๊มนะครับ ไขออกเลยนะครับ ขั้นตอนต่อไปนะครับก็ มาไขตัวนี้นะครับเบอร์สิบสามนะครับ จะมีน็อตเบอร์สิบสามนะครับ อยู่ตัวใต้สุดนะครับ อันนี้เป็นน็อต ถ่ายน้ำมันออกนะครับ ก็ เปลี่ยนนะครับก็หกเดือนนะครับเปลี่ยนเทื่อก็ได้นะครับ อันนี้ของผมบ่ได้เปลี่ยนมาโดนแล้วนะครับ นี่ครับ น้ำมันนะครับ เอา เทปพันเกลียวนะครับมาพันนะครับ พอไรเบิดก็ปิดไว้นะครับ ปิดไว้คือเก่านะครับ ขันตึงมือนะครับ ขั้นตอนต่อไปนะครับก็มาไขน็อตตัวนี้นะครับ เบอร์สิบสามเหมือนกันนะครับนี่ น็อตตัวนี้นะครับจะเป็นน็อต เบิ่งระดับน้ำมันนะครับ ถ้าเติมน้ำมันลงไปนี่ไหลออกนี่ก็ ปิดไว้นะครับ ขั้นตอนต่อไปก็ เติมน้ำมันใส่เลยนะครับ น้ำมันที่เติมนะครับก็เป็นน้ำมันเครื่องนะครับ ของผมก็ใส่ยี่ห้อนี้นะครับ นี่ครับพอน้ำมันไหลออกนี่ก็พอแล้วนะครับ ก็ปิดน็อตได้เลยนะครับ มาปิดน็อต เบอร์ยี่สิบสี่ตัวเทิงนะครับ เรียบร้อยนะครับ ก็ ประมาณนี้นะครับ ก็คลิปนี้ก็เอาไว้ส่ำนี้ซะก่อนนะครับก็ ขอบคุณนะครับทุกการติดตามนะครับ ก็ กดไลค์กด ซับสไครบ์ นะครับ เจอกันนะครับคลิปต่อไปนะครับ